안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้ จี เอ็ม เจ ดี นะครับผมจัดจี้ใหม่ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทศกาลวันฮาโลวีนมาให้กับเราด้วยนะครับผมจี้ใหม่นี้ก็มีชื่อว่า ฮีโร่ฮาโลวีนนะครับผมตรงตัวตามที่เขาอ่านเลยเนาะความสามารถนะครับผมก็คือใน turn ของเรานะครับผมเมื่อเราตก turn ของเราเนาะตก turn ของเราอะไร ตกเมืองของเรานะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเปลี่ยนศัตรูภายในแถวทั้งหมดนะครับผมให้กลายเป็นหุ่นกระป๋องเนาะแล้วก็ยังมีความสามารถนะครับผมในการที่เมื่อศัตรูนะครับผมตกมายังเมืองของเรามีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมติดมะนาวเน่านะครับผมนานสอง turn เนาะมะนาวเน่านี้นะครับผมทุกๆ turn ที่ผ่านไปเนาะก็จะเพิ่มค่าใช้จ่ายมากขึ้นสูงสุดคูณ สิบหก นะครับผมไม่ว่าจะเป็นจ่ายเงิน ก่อสร้างเมือง ก่อสร้างแลนด์มาร์ค หรือว่าบัตรเชิญปาร์ตี้นะครับผมก็คูณไปเลยเนาะ สิบหก นะครับผมส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อศัตรูตกมายังแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะสลายจำนวนไอเทมจำกัดนะครับผมพร้อมกับไม่สามารถชาร์จได้หนึ่ง turn เนาะถ้าเกิดว่าศัตรูมีความสามารถชาร์จนะนะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจี้แรกเนาะที่มีความสามารถในการเปลี่ยนศัตรูนะครับผมให้กลายเป็นหุ่นกระป๋องอ่าเรามีแต่เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นไลกาใช่ไหมอันเนี้ยมาแล้วนะครับผมจี้แรกน่าหาหรือเปล่าอืมน่าหาไหม ไม่รู้นะครับผมส่วนจี้อื่นๆนะครับผมที่กลับเข้ามาเนาะก็จะมี อ่าปืนฟองสบู่เพชรนะครับผมความสามารถก็เมื่อศัตรูตกมีอะไรมาของเราเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขังศัตรูไว้ในฟองสบู่นะครับผมอีกทั้งเมื่อศัตรูใช้การนางฟ้าบนแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาสตัดการนางฟ้าเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความสามารถในการป้องกัน debuff ด้วยนะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเป็นน้องๆของหมัดนวมเพชรอยู่นะครับผมเพราะว่าหมัดนวมเพชรมัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ หกสิบห้า เมื่อกี้ลุงพูดว่า เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมอ่าลุงน่าจะพูดผิดนะครับผมอย่างต่อไปนะครับผมกรณีก็จะเป็นจี้สามัญประจำ ไอ ดี นะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็มีติดไว้ก็ได้เนาะสำหรับรองเท้า Dimension Drop นะครับผมเนาะอย่างสุดท้ายนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีก็ได้นะครับผมนางฟ้าเหมันนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อศัตรูตกเมืองของศัตรูเองนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะผุดเกล็ดน้ำแข็งบนทุกเมืองของศัตรูเกล็ดน้ำแข็งนี้ก็จะความสามารถเหมือนกับ ลูกไฟใช่ไหมแต่ไม่มีความสามารถในการจบ turn ใช่ปะ ใช่ไหมมันเป็นความสามารถที่เก่ามากแล้วนะครับผมลุงก็ลืมๆไปละ แต่ถ้าเกิดว่าลุงไม่ใช้อ่ะแสดงว่ามันไม่ดีนะครับผมเนาะโอเคจบส่วนวิธีการหาจี้ทั้งหมดนะครับผมเราสามารถหาได้จากการสะสมนะครับผมคุกกี้ S บวกนะครับผมทั้งหมดสิบชิ้นเลยเหรอ อืมก็เยอะอยู่นะครับผมแล้วคุกกี้พวกนี้นะครับผมสามารถหาได้จากการสะสมจี้ผีน้อยนะครับผม A เนาะทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะครับผมไม่ต้องมาอัพเป็น level max แต่อย่างใดเนาะแล้วก็เอามาแลกนะครับผมเราจะมีสิทธิ์ได้ S บวกหรือ S นะครับผมแต่เปอร์เซ็นต์ S บวกเยอะนะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น S ถ้าเกิดว่าได้ S ก็คือดวงดีไง สิบเปอร์เซ็นต์ ติดเออนะครับผมส่วน S เฉยๆเอามาแลกเป็นแสงเนาะแสงล้มแสงวิกนะครับผมโอเคอีเวนต์ก็มีประมาณนี้เนาะอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นลูกเต๋าใหม่นะครับผมที่เข้ากับเทศกาลวันฮาโลวีนนะครับผมลูกเต๋าแฟรงเคนสไตน์แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวรอบโลกด้วยนะครับ โอเคลุงเที่ยวอย่างลุงเที่ยวแล้วนะครับผม ลุงจะไล่เก็บไปทีนี้ทีละน้อยเนาะไม่ใช้เพชรแต่อย่างใดนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครจะใช้เพชรให้แบบเสร็จสับครบในครั้งเดียวนะครับผมก็ประมาณ สองพัน เพชรใช่ไหม แต่เหมือนมันจะไม่การันตีนะว่ารอบสุดท้ายอ่ะเราจะปิด มันให้เราสะสมหัวกะโหลกนะครับผมให้ครบ เท่าไหร่ให้ครบสิบสองชิ้นแล้วเราจะได้มาปกติแล้วอ่ะการเที่ยวรอบโลกแล้วได้ลูกเต๋าอ่ะคือเอ่อทวีปสุดท้ายเมื่อเราเที่ยวเสร็จครบใช่ไหมมันจะมีจี้ลูกเต๋ามาให้เราแลกแต่อันเนี้ยไม่มีสะสมแค่ A เท่านั้นแล้วก็มีเวอร์ชันเดียวด้วยไม่มีเวอร์ชันอัพนะครับผมแต่เป็นเวอร์ชันที่โหดที่สุดแล้วเนาะอ่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ สามสิบสามนะครับผมประมาณนี้ สวยไหมเนี่ย ก็วันฮาโลวีนอะเนาะ โอเคแล้วก็อย่างอื่นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแสงวันฮาโลวีนนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่ใช่ผู้เล่น late game นะครับผมก็อย่าพึ่งเลยเนาะเอาลูกเต๋าก่อนแล้วค่อยเอาแสงนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเที่ยวโลกครั้งต่อไปได้โอเค โอเคน้องอีอันนะครับผมไม่ใช่อีอันสิน้อง เออีอะไรนะลีอันนะครับผมก็ยังอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ปิดก็มาเปิดน้องได้หรือว่าใครนะครับผมได้เห็นตัวละครประจำเดือนหน้าที่เป็นตัวทดลองไปแล้วนะครับผมก็เก็บไว้หาน้องดีกว่าน้องเป็นสายวิกนะครับผมจากที่ลุงได้ฟังมาเนาะแต่ลุงยังไม่ได้เล่นน้องนะครับผมเดี๋ยวคลิปในการเล่นน้องลุงขอไปศึกษาตัวน้องให้ถี่ถ้วนอีกสักนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเล่นดูให้กันเนาะเล่นกันให้ดู ดูให้กันเล่น มันไม่เกินคำพวกนี้หรอกเออโอเคนะครับผม โอเคงั้นขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับผมกับการ สุ่มหาน้องตัวนี้เหรอ ไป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 แยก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  สวัสดีครับอันยองฮาเซโยครับจูจูครับ ใครมีคำถามอะไรสอบถามได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลุงจะมาตอบเนาะโอเคนะครับครับผมอันยองครับจุ๊บจุ๊บ